พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2563 ก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม เชิญกดไลค์และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน ปกคลุมภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าวมีอากาศหนาวเย็นและมีอุณหภูมิลดลง โดยจะมีฝนบางแห่งบริเวณภาคเหนือ ขอให้ประชาชนที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยตอนบนดูแลสุขภาพ เนื่องจากอากาศที่เปลี่ยนแปลงบ่อย สำหรับร่องมรสุมกำลังปานกลางได้พาดผ่านภาคใต้ตอนล่างทำให้ภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักในระยะนี้ อันหนึ่ง พายุโซนร้อน โคนี หรือพายุระดับ 3 บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลาง มีแนวโน้มที่จะเคลื่อนขึ้นฝั่งของบริเวณประเทศเวียดนามทางตอนกลาง ในวันที่ 5 พฤศจิกายน ปี 2563 แล้วจะอ่อนกำลังลงตามลำดับ พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ ถึง 6 นาฬิกาของวันพรุ่งนี้ ภาคเหนืออากาศเย็นกับมีฝน10%ของพื้นที่ และอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และตาก อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 23 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ยอดดอยมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 9 องศาถึง 14 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีอากาศเย็นกับมีลมแรง อุณหภูมิลดลง 2-4 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 18 องศาถึง 21 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ยอดภูมีอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 11 องศาถึง 15 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีเมฆบางส่วนและมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีเมฆบางส่วนและมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อย อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศาถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมาก บริเวณจังหวัดสงขลา ยะลา ปัตตานี และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศา ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศา ถึง 33 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง จะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีเมฆเป็นบางส่วน กับมีฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ และยังคงมีฝนตกหนักในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศา ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศา ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองจะมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีเมฆบางส่วน อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25 องศา ถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศา ถึง 34 องศาเซลเซียส ลมตะวันออก ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศ วันที่ 4 พฤศจิกายน ปี 2563 เวลา 5 นาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ ถ้าใคร อยากจะให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็มสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ